When you connect to the universe, the universe will speaks with you in every way. And remember that universe got your back. ในวันที่เรา connect กับจักรวาล เป็นหนึ่งเดียวและ align กับจักรวาลนี้ จำไว้ว่าจักรวาลพระเจ้า guide spiritual God กำลังพูดคุยกับเราในทุกๆทาง ผ่านผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ ผ่านการ confirm ว่าเรามาถูกทางแล้วหรือยัง และถ้าเราดื้อ เขาก็จะตบให้เราเข้าในลู่ในรอย จักรวาลรักเรามากค่ะ เพียงแต่เราต้องรู้ว่ามีมือที่มองไม่เห็นกำลังช่วยเราอยู่ ถ้าหากว่าเราไม่ได้เชื่อในสิ่งนี้ คุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวในเส้นทางของคุณ แต่วลินอยากบอกว่า Universe got your back จักรวาลเป็น backup ให้กับคุณอยู่ในทุกๆเรื่อง เพียงแค่คุณเชื่อว่าเขามีอยู่จริง เชื่อว่ามีมือที่มองไม่เห็นพร้อมที่จะช่วยโอบอุ้มให้คุณผ่านทุกสถานการณ์ค่ะ เพียงแค่คุณเปิดใจเชื่อ คุณจะเจอความมหัศจรรย์ค่ะ